เรือดำน้ำ HMS Dreadnought ของกองทัพเรืออังกฤษไม่ได้เป็นเพียงแค่เรือรบธรรมดา แต่มันคือจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ขององค์การทหาร เรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ลำแรกของอังกฤษ ที่ไม่เพียงเปลี่ยนโฉมหน้าการป้องกันประเทศเท่านั้น แต่ยังส่งผลกระทบต่อสมดุลทางยุทธศาสตร์ของโลกในยุคสงครามเย็นอย่างลึกซึ้ง HMS Dreadnought ถูกสร้างขึ้นในช่วงทศวรรษที่ 1950 และเริ่มใช้งานอย่างเป็นทางการในปี 1963 มันเป็นเรือที่รวมเทคโนโลยีขั้นสูงที่สุดในขณะนั้น ทั้งในด้านการขับเคลื่อนการล่องหนและอำนาจในการโจมตี Dreadnought เป็นผลผลิตของความร่วมมือระหว่างอังกฤษและสหรัฐอเมริกา ซึ่งในขณะนั้นกองทัพเรืออังกฤษยังไม่มีเทคโนโลยีเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ที่สามารถใช้งานได้จริง ด้วยเหตุนี้อังกฤษจึงได้เจรจากับสหรัฐอเมริกาเพื่อขอความช่วยเหลือและในที่สุดก็ได้รับเทคโนโลยีเครื่องปฏิกรณ์แบบ S5W ซึ่งเป็นเครื่องปฏิกรณ์เดียวกับที่ใช้ในเรือดำน้ำ USS Skipjack ของสหรัฐอเมริกา การได้รับเทคโนโลยีนี้ทำให้ HMS Dreadnought กลายเป็นเรือดำน้ำที่มีขีดความสามารถในการดำเนินการใต้น้ำได้ยาวนานโดยไม่ต้องขึ้นสู่ผิวน้ำเพื่อเติมเชื้อเพลิง ความพิเศษของ Dreadnought คือการใช้พลังงานนิวเคลียร์ในการขับเคลื่อน ซึ่งช่วยให้มันสามารถอยู่ใต้น้ำได้นานหลายเดือน เทียบกับเรือดำน้ำดีเซลไฟฟ้าในยุคนั้นที่ต้องลอยขึ้นผิวน้ำบ่อยครั้งเพื่อชาร์จแบตเตอรี่ สิ่งนี้ทำให้ Dreadnought มีความได้เปรียบในการรบการลอบเร้นและการลาดตระเวนมากกว่าเรือดำน้ำรุ่นก่อนอย่างชัดเจน ขนาดของ Dreadnought มีความยาวประมาณ 81 เมตร และกว้างประมาณ 9.8 เมตร ด้วยน้ำหนักระวางประมาณ 4,000 ตัน เมื่อดำน้ำเต็มที่เรือสามารถบรรทุกลูกเรือได้ประมาณ 100 นาย เครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์แบบ S5W ให้กำลังขับเคลื่อนเพียงพอให้เรือสามารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงถึง 25 นอตใต้น้ำและมากกว่า 20 นอตบนผิวน้ำ ในด้านการโจมตี Dreadnought ติดตั้งตอร์ปิโดหลายท่อและสามารถบรรทุกตอร์ปิโดหัวรบปรมาณูได้เช่นเดียวกับเรือดำน้ำนิวเคลียร์ของสหรัฐอเมริกา นอกจากนี้ยังมีระบบโซน่าตรวจจับเป้าหมายที่ทันสมัย ทำให้สามารถตรวจพบเรือรบศัตรูได้จากระยะไกล และวางแผนการโจมตีได้อย่างแม่นยำ จุดเด่นอีกอย่างคือการควบคุมเสียงรบกวน โดยโครงสร้างตัวเรือได้รับการออกแบบเพื่อลดเสียงให้มากที่สุด ทำให้ Dreadnought ยากต่อการตรวจจับจากโซน่าของข้าศึก ถึงแม้ว่า HMS Dreadnought จะไม่ได้มีบทบาทในสงครามจริงมากนัก แต่มันมีความสำคัญในฐานะเครื่องมือยับยั้งทางยุทธศาสตร์ในช่วงสงครามเย็น ความสามารถของมันในการลอบเร้นและตอบโต้ด้วยอาวุธนิวเคลียร์ช่วยให้อังกฤษมีที่นั่งบนโต๊ะเจรจาระหว่างประเทศในเรื่องความมั่นคงทั่วโลก มันเป็นเครื่องมือที่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามต้องคิดให้รอบคอบก่อนลงมือทำสิ่งใด หลังจากให้บริการมานานเกือบ 20 ปี HMS Dreadnought ได้ปลดประจำการในปี 1980 แต่ชื่อของมันยังคงอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ โดยถือว่าเป็นบิดาของเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ของกองทัพเรืออังกฤษ รุ่นต่อๆมาหลังจากนั้นเช่น Resolution Class Vanguard Class และ Astute Class ล้วนได้รับอิทธิพลจากเทคโนโลยีและการออกแบบของ Dreadnought ในแง่สัญลักษณ์ HMS Dreadnought ไม่เพียงเป็นตัวแทนของพลังทางทหารเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความร่วมมือระหว่างชาติ การแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีและการพัฒนาเทคโนโลยีอย่างมีเป้าหมาย มันเป็นบทเรียนที่สำคัญว่าชาติหนึ่งอาจไม่มีทุกอย่าง แต่ด้วยการร่วมมือที่เหมาะสมก็สามารถสร้างสิ่งยิ่งใหญ่ที่เปลี่ยนแปลงโลกได้ ปัจจุบันโครงการใหม่ของอังกฤษก็ยังคงใช้ชื่อ Dreadnought ต่อเนื่อง โดยเฉพาะโครงการเรือดำน้ำรุ่นใหม่ Dreadnought Class ที่จะมาแทนที่เรือ Vanguard Class ในอนาคต ซึ่งบ่งบอกว่าชื่อ Dreadnought นั้นมีคุณค่าทางจิตวิญญาณและกลยุทธ์อย่างยิ่งยวดต่อราชนาวีอังกฤษ แม้ HMS Dreadnought จะจอดพักในท่าเรือมาแล้วนานนับ10 ปี แต่ตำนานของมันยังคงถูกเล่าขานและศึกษาอยู่เสมอ ทั้งในแวดวงทหารนักประวัติศาสตร์และผู้สนใจเทคโนโลยีทางเรือดำน้ำทั่วโลก ด้วยบทบาทผู้บุกเบิกแห่งยุคนิวเคลียร์ มันเป็นแรงบันดาลใจให้กับวิศวกร ผู้นำกองทัพและนักคิดทั่วโลกว่าความกล้าหาญและวิสัยทัศน์สามารถเปลี่ยนแปลงอนาคตได้อย่างแท้จริง สำหรับแฟนๆชาวไทยที่สนใจเรื่องราวของเรือรบระดับตำนาน การรู้จักกับ HMS Dreadnought ไม่ใช่แค่การเรียนรู้เกี่ยวกับเรือหนึ่งลำเท่านั้น แต่มันคือการเข้าใจวิวัฒนาการของพลังงานนิวเคลียร์ในงานทางทหาร การพัฒนาเทคโนโลยีเรือดำน้ำ และการวางหมากกลยุทธ์ในเวทีระหว่างประเทศอย่างลึกซึ้ง หากเรามองย้อนกลับไป HMS Dreadnought ไม่เพียงแต่เป็นต้นแบบของเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์เท่านั้น แต่มันคือจุดเริ่มต้นขององค์การแข่งขันที่ยังคงดำเนินต่อไปในโลกยุคใหม่ และด้วยความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีในปัจจุบัน เราอาจจะได้เห็นการกลับมาของชื่อ Dreadnought ในรูปแบบที่ล้ำสมัยกว่าเดิม และพร้อมจะเขียนตำนานบทใหม่ให้กับกองทัพเรืออังกฤษ และอาจรวมถึงความมั่นคงของโลกในอนาคตด้วย